สวัสดีจากสนามบิน Orly นะครับ ที่ปารีสนะครับ ก็อันนี้เป็นห้องสำหรับเลือกรับกระเป๋านะครับ ตอนนั้นมีข่าวที่คนไทยนะครับ นักท่องเที่ยวชาวไทยโดนแท็กซี่ปลอมที่ปารีสขู่กระโชกเงินนะครับ ตอนนี้ก็คือที่สนามบินนะครับ ก็มีป้ายประกาศประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับแท็กซี่นะครับ ที่ให้ดูให้ดีนะครับว่าเป็นแท็กซี่ปลอมหรือจริงหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเป็น faux taxi นะครับ ก็คือว่าเราจะได้รับความเสี่ยงนะครับ ดังนั้นก่อนจะขึ้นรถแท็กซี่ต้องดูให้ดีก่อนนะครับ ว่าเป็นแท็กซี่ที่ได้รับใบอนุญาตหรือเปล่านะครับ ก็เป็นป้ายประชาสัมพันธ์จากสนามบิน Orly นะครับ สนามบินปารีสนะครับ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ สวัสดีครับที่สนามบิน Orly ปารีสนะครับ หลังจากเดินออกมาจากตรงรับกระเป๋าแล้วนะครับ ก็จะมีจุดให้เช่ารถนะครับ ถ้าใครที่เช่ารถขับก็มารับกุญแจได้ตรงทางนี้นะครับ แล้วก็มีจุดเรียกรับบริการแท็กซี่นะครับ แท็กซี่เข้าปารีสหรือว่าแท็กซี่ออกไปข้างนอกเมืองนะครับ ขึ้นแท็กซี่ต้องระวังให้ดีนะครับ ว่าจะเจอแท็กซี่ปลอมนะครับ ให้ดูสัญลักษณ์ข้างบนนะครับว่าเป็นไฟแล้วก็เขียนระบุไว้ชัดเจน ข้างบนว่าเป็นรถแท็กซี่นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่จะนั่งรถเข้าเมืองนะครับ ก็จะหาป้ายนะครับ รถไฟ ก็คือจะเขียนว่า R E R นะครับ หรือ R E R นะครับ ตรงนั้นได้เลยนะครับ เออก็มาซื้อตั๋วได้ตรงนี้นะครับ Orly Bus นะครับ หรือว่ามีรถประจำทางด้วย หรือว่าจะขึ้นรถ R E R เข้าไปนะครับ จะไปที่ไหนมีป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องแท็กซี่นะครับ ก็เดินตามสัญลักษณ์ตรงพื้นไปได้เลยนะครับสำหรับแท็กซี่นะครับ เราก็มาดูแผนที่การใช้เวลาหยิบแผนที่ออกมานะครับ แล้วก็ป้ายทางนี้นะครับ ว่าจะขึ้นรถรถบัสรถประจำทางนะครับ หรือว่าจะขึ้นรถไฟใต้ดินนะครับ เข้าไปในเมือง ตรงนี้นะครับ ซื้อตั๋วทางนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีจากบนรถไฟนะครับ จากสนามบิน Orly ปารีสนะครับ เข้าสู่ในเมืองนะครับ เป็นรถไฟเล็กๆนะครับ ไม่มีคนขับนะครับ อันนี้หน้ารถไฟนะครับ เป็นระบบอัตโนมัติหมดเลยนะครับ ก็สะดวกสบายดีนะครับ ไม่ต้องรอรถติดนะครับ รถกำลังผ่านไปด้วย อยากให้ Airport Link บ้านเราเป็นอย่างนี้จังเลย เร็ว ประหยัด สะดวกสบาย ออกบ่อยๆด้วยนะครับ ออกถี่ๆนะครับ จะได้ไม่ต้องรอนานๆนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เย็นๆแล้วนะครับ รถนิ่มมากเลยนะครับ สะดวกสบาย จุดต่อรถไฟที่ชาตเล่นะครับ คนเยอะมากนะครับ เป็นจุดต่อใหญ่เป็นชุมทางนะครับ คล้ายๆกับอนุสาวรีย์หรือว่าสถานีสยามบ้านเรานะครับ ก็ดูว่าเราจะขึ้นสายและมีป้ายบอกทางตลอดนะครับ อันนี้ผมจะไปสายหนึ่งสีเหลืองนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆ ผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับ เหมือนเมืองใต้ดินเลยนะครับ เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับนะครับ คนจะเยอะมากนะครับดูทางนิดนึงไปสายหนึ่งนะครับ ออกตรงนี้นะครับ ใส่ตัวเข้าไป รับตัวนะครับ ประตูเปิด แล้วก็ไปสายหนึ่งสีเหลืองนะครับ ให้เลี้ยวไปด้านนี้นะครับ สายหนึ่งนะครับ สีเหลือง แล้วไปด้านขวานะครับ แล้วก็เจอทางว่าให้ตรงไปนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ เราก็ตรงไปเรื่อยๆ ส่วนนี้ก็เป็นทางเลื่อนนะครับ ให้เราเดินเพราะว่าเป็นสถานีที่ไกลมากนะครับ เราเดินแล้วก็ชิดขวาไว้นะครับ เผื่อคนที่เขารีบนะครับ เขาจะได้เดินผ่านด้านซ้ายมือเราไปนะครับ เป็นบันไดทางเลื่อนนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ สำหรับระบบขนส่งมวลชนที่ปารีสนะครับ นี่คือการเดินไปต่อ รถไฟใต้ดินนะครับ ไกลมาก ยังไม่ถึงเลยนะครับ มีส่วนที่เป็นทางขึ้นอีกนะครับ ครับ ก็สรุปก็คือว่าอันนี้เป็นสถานีรถไฟใต้ดิน เวลามาต่อที่ชาเตเล่นะครับ ก็ จะเป็นสถานีที่ใหญ่พอสมควร เวลาเดินต่อก็ระวังให้ดีดูให้ดี ป้ายบอกทางไม่ยากนะครับ อย่าลืมทำการบ้านมาก่อนก็คือว่าดูว่าจุดหมายปลายทางเรา คือสถานีไหน หมายเลข Métro อะไร แล้วก็จุดหมายปลายทางของสถานี Métro อะไรนะครับ นี่นะครับ ผมจะไปสายหนึ่งนะครับ ออกเดอะแบงค์ ตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นไป นี่นะครับ confirm อีกทีนึงนะครับ ป้ายจะมีบอกทางตลอดไม่ต้องกลัวหลงนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าจุดหมายปลายทางที่เราไป นะเป็นสถานีอะไร มีทั้งเดินเท้า มีทั้งทางเลื่อน แล้วก็เป็นบันไดเลื่อนขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ เราก็ถึง
Votre attention s'il vous plaît, le trafic est interrompu sur la ligne sept entre les stations La Courneuve et Porte de la Villette en raison d'un bagage oublié. Reprise estimée du trafic vers vingt heures dix. Je vous informe que le trafic est interrompu sur la ligne sept entre les stations La Courneuve et Porte de la
เดี๋ยวรถไฟ กำลังจะเข้าชาน ชาลานะครับเดี๋ยวเราก็หยุดรอตรงนี้นะครับ
en raison d'un bagage oublié.
นี่นะครับสถานีชาตเล่นะครับ
Trafic vers vingt heures.
ใจกลางปารีสนะครับ คำถามก็คือว่า Métro ต่างจาก R E R ยังไงนะครับ ครับ อันนี้ก็คือรถ เอ่
Pour le confort de tous, merci de laisser descendre avant de monter.
อ RER นะครับ
Merci de laisser un espace suffisant à la descente des voyageurs.
อันนี้ก็คือรถ รถไฟ RER นะครับ ที่วิ่งเข้ามาในปารีสนะครับ จะต่อได้กับรถ Métro นะครับ ก็คือเป็นรถไฟจริงๆเลย
Merci de laisser descendre avant de monter.
นะครับ เวลาขึ้นเจ้าหน้าที่ประกาศว่าให้ คนข้างในลงมาก่อน
Une fois à bord de ce train, n'hésitez pas à emprunter les couloirs supérieurs et inférieurs au maximum.
แล้วก็ค่อยขึ้น ไปนะครับ
La fermeture des portes est imminente. Pour votre sécurité, ne montez plus, s'il vous plaît, messieurs, dames. Attention à la fermeture des portes.
ประตูจะปิดแล้วนะครับ ห้ามคนขึ้นไปนะครับ
Attention au départ.
รถไฟกำลังจะออกแล้วนะ ครับ
En arrière, s'il vous plaît.
ก็เป็นสถานีรถไฟ รถ RER นะครับ ต่อจาก ต่อกับการเดินทางที่รถไฟ ใต้ดินนะครับ